สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ เพราะว่าเดินทางไปมาพิโลกกรุงเทพแล้วก็ มีงานหลายอย่างก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิป แต่วันนี้ที่ตั้งใจทำคลิปเนี่ยเพราะว่า หญิงเนี่ยเป็นแฟนเพจของ แหม่มโพธิ์ดำ เป็นแฟนเพจของดราม่าแอดดิก เป็นแฟนเพจของอีเจี๊ยบเรียบด่วน เป็นมานานละ เป็นมาหลายปีละ แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะจัดคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อสะท้อนถึง มุมมองในเชิงของ กฎหมายของไทยที่ไม่เอื้อแล้วก็ไม่ส่งเสริม ให้การเปิดเผยหรือให้ข้อมูลของประชาชน หรือคนทั่วไปในกรณีที่จะสนับสนุนการเกิดการทุจริตคอร์รัปชันในสังคมไทยเนี่ย มันได้รับการคุ้มครอง ประเด็นก็คือว่าหญิงไปเจอบทความที่น่าสนใจบทความหนึ่งมันเป็นบทความของ Frencher ค่ะ เป็นบทความที่เขียนไว้หลายปีแล้ว เป็นการพูดถึงเรื่องของการต่อกรกับการทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ กลไกการคุ้มครองผู้ให้เบาะแส ในบทความนี้เดี๋ยว search หากันดูก็แล้วกันนะคะ ในบทความนี้ มันพูดว่าในกระบวนการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเป็นกระบวนการคอร์รัปชันที่ส่งผลเสียหายของภาครัฐเนี่ยมันมักจะไม่ได้มีตัวแสดงเดียว มันจะมีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามามากมาย หลายคนหลายระดับ ตั้งแต่ระดับล่าง ระดับกลาง ระดับบนจนถึงระดับสูงสุด แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อเกิดการคอร์รัปชันเนี่ยเรามักจะพบเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีการเปิดเผยข้อมูล เพราะกระบวนการคอร์รัปชันที่เกิดขึ้นในระบบของราชการหรือของรัฐต่างๆเนี่ย คนที่จะออกมาเปิดเผยข้อมูลเนี่ยมักจะพบกับความเสี่ยง ความเสี่ยงในเรื่องของ ชีวิตตนเอง ความปลอดภัยในชีวิตก็ดี อันนี้ขั้นรุนแรงสุด ความเสี่ยงในเรื่องของการตกงาน ความเสี่ยงในเรื่องทางสังคมที่รู้สึกว่าต้องแปลกแยกกับคนอื่น แล้วก็ไม่เป็นพวกเดียวกันกับคนอื่น เพราะอะไรคะ กฎหมายเรื่องของการคุ้มครองพยานในสังคมไทยเนี่ย ในบทความนี้เขาก็ชี้เหมือนกัน ว่ามันมีอยู่2กฎหมายหลักๆ ก็คือกฎหมายพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ซึ่งในกฎหมายฉบับนี้ก็กำหนดไว้ระบุไว้ในมาตรา103 วรรค 2 บอกว่า กรณีที่กรรมการปปช.เห็นว่าคดีใดสมควรจัดให้มีมาตรการคุ้มครองช่วยเหลือแก่ผู้กล่าวหาผู้เสียหาย ให้ทำคำร้อง ผู้ให้ถ้อยคำหรือผู้ที่ชี้แจงเบาะแสหรือข้อมูลใดๆเกี่ยวกับ การทุจริตตำแหน่งหน้าที่ ให้คณะกรรมการปปช.แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มีมาตรการคุ้มครองบุคคลดังกล่าว โดยให้ถือว่าเป็นพยานที่มีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองพยานในคดีอาญา แต่นี่ในกฎหมายของพรบคุ้มครองพยานในคดีอาญาเนี่ยมันก็ระบุไว้ในมาตรา 6 กรณีที่พยานเนี่ยไม่ได้รับความคุ้มครอง พนักงาน ผู้มีอำนาจสืบสวนสอบสวนคดีอาญาเนี่ยอาจจัดให้พยานอยู่ในความคุ้มครองได้ ตามที่เห็นสมควรคำว่าตามที่เห็นสมควรเนี่ยส่วนใหญ่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่จะมีการคุ้มครองพยานก็ต่อเมื่อเห็นว่ามีเหตุว่ามีการข่มขู่อาฆาตมาตร้ายให้ถึงแก่ชีวิต แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยกรณี เอาเคสง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เพจของแหม่มโพธิ์ดำเคสแบบนี้คุณแหม่มไม่ได้บอกว่าใครเป็นผู้กระทำเพียงแต่ชี้เบาะแสให้รัฐเห็นว่าการกักตุนหน้ากากจากที่เห็นในโลกออนไลน์เนี่ยมันมีอยู่ที่ใดได้บ้าง แล้วก็ตั้งข้อสังเกต แต่สิ่งที่ตามมาคือ 1. โดนฟ้องร้องถูกไหมคะ 2. โดนว่าตัดต่อ 3. โดน คนโทรไปข่มขู่ ปิดเพจไปแล้วรอบนึงด้วยนะแล้วก็กลับมาเปิดเพจใหม่ ดังนั้นเนี่ยกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้เขียนครอบคลุมว่าการคุ้มครองพยานเนี่ยน่าจะเริ่มต้นตั้งแต่พยานแจ้งเบาะแสที่เป็นประโยชน์ต่อรัฐ ถ้ากรณีที่พยานรู้สึกว่าชีวิตตัวเองเนี่ยไม่ปลอดภัยไม่ว่าจะโดยร่างกายหรือโดยสภาพจิตใจ ทำไมเราต้องพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เพราะการที่กฎหมายไม่คุ้มครองพยานในการให้ข้อมูลและเบาะแสนั้นเนี่ยมันกลายเป็นวัฒนธรรมที่มันส่งเสริมให้คนในสังคมไทยเนี่ยเพิกเฉยต่อปัญหาที่เกิดขึ้นตรงหน้า เพราะอะไรคนส่วนใหญ่จะกลัวความเดือดร้อนจะมาหาตัวค่ะ ต่อให้เห็นว่าในหน่วยงานแม้เป็นองค์กรเล็กๆไม่ว่าในระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือในระดับกระทรวงในระดับกรมเขาไม่อยากเดือดร้อนเขาไม่อยากมีปัญหาถ้าเขาฟ้องเขาร้องเจ้านายอาจจะกลั่นแกล้งภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนอันนี้หญิงหมายถึงหน่วยงานภาครัฐเอกชนก็เช่นเดียวกันเพราะอะไรเพราะกฎหมายเราให้เป็นการตัดสินใจในการให้ขอบเขตในการคุ้มครองพยาน แล้วสิ่งที่มันชัดก็คือกรณีจ่านิวแม้กระทั่งถูกทำร้ายร่างกายวันนี้การคุ้มครองพยานเกิดขึ้นไหมคะไม่เกิดการจับผู้กระทำความผิดเกิดขึ้นไหมคะไม่เกิด ดังนั้น กฎหมายมีช่องโหว่ 2. รัฐที่เป็นผู้ใช้กฎหมายแม้กฎหมายจะมีช่องโหว่แต่รัฐต้องเป็นหลักยึดในเรื่องของความถูกต้อง ล่าสุดค่ะก็ดีใจนะคะที่นายกรัฐมนตรีออกมาขอบคุณแหม่มโพธิ์ดำเหมือนกันเพจแหม่มโพธิ์ดำที่ช่วยให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อภาครัฐนั้นสิ่งที่ท่านจะทำก็คือท่านต้องไปสืบหาข้อเท็จจริงด้วยกระบวนการที่โปร่งใส คณะกรรมการที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ได้เสียรวมถึงการเปิดเผยขั้นตอนเหล่านี้ให้ประชาชนรับทราบไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนเคสกรณีของผู้พิพากษา ก็มองว่าเรื่องนี้ก็ มองในประเด็นทั่วไปว่าถ้ากฎหมายชัดเจนขึ้นเรื่องนี้รัฐใช้อำนาจอย่างชัดเจน หญิงมองว่ามันจะทำให้ส่งเสริมให้เราในฐานะประชาชนเนี่ยเข้าไปร่วมตรวจสอบ เข้าไปเป็นผู้ติดตามตรวจสอบการทำงานของหน่วยงานของรัฐในทุกระบบได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด เพราะประชาชนมีมากกับข้าราชการประชาชนมีมากกับทุกหน่วยงานเราเนี่ยเป็นตาสับปะรดที่ดีที่สุดในระบบสังคมปัจจุบันดังนั้นหญิงก็ฝากไว้ประมาณนี้แหละค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามก็สั้นๆมีโอกาสก็คงจะได้มาจัดคลิปในประเด็นที่อยากพูด ให้กันฟังอีกขอบคุณค่ะ